ต่อไปก็ศูนย์พักคอยตำบลพระแก้วครับ 10,000 บาท ศูนย์พักคอยตำบลโคกม่วงครับ 10,000 บาท ต่อไปศูนย์พักคอยตำบลดอนยะนางครับ 10,000 บาท ต่อไปศูนย์พักคอยตำบลไผ่ล้อมครับ 10,000 บาทครับ ต่อไปคือศูนย์พักคอยตำบลละโสมครับ มันยังไม่บ่ายโมงพอดี
เดินถอนญาติโยมนะใน วันอายุวัฒนมงคลของอาตมานะ ปกติจะจัดทุกปี ปีนี้มีโรคโควิด -19 ก็เลย งดการจัดงาน ก็เลย ในอำเภอภาชีเรานั้น มีศูนย์พักคอยนะที่ จะต้องดูแลผู้ที่ติดเชื้อโควิด -19 นะฉะนั้นแล้วเราเห็นความสำคัญนะความสำคัญของ ศูนย์ต่างๆที่จะ ช่วยดูแล นะ ประชาชนที่ มีเชื้อโควิด -19 หรือ เป็นศูนย์พักที่จะ ใกล้จะหายแล้วกลับบ้าน ฉะนั้นเราเห็นความสำคัญตรงนี้ก็เลยร่วมบริจาคปัจจัยนะแต่ละศูนย์ในอำเภอภาชีมี8ศูนย์ก็ศูนย์ละ 10,000 บาทแล้วก็ ช่วย ซื้อ ชุด PPE นั้นอีก 10,000 บาทนะ ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งอาจจะไม่มากมายอะไรก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทาง เราได้ร่วม สมทบทุนหรือว่าช่วยร่วมทำ สิ่งที่เป็นประโยชน์กับสังคมนะที่ญาติโยมได้ให้ความอุปถัมภ์มาก็เอาปัจจัยส่วนนี้ไปช่วยเหลือสังคมนะขอเจริญพร ถ้าให้ไปแล้วไม่พอก็